สำกลางกันนักเลย
ตัดเช้าอย่างเงี้ย ว่าตัดแล้วอยู่ เอาคนตายหน่อยแม่นบ่ คนพันตัดผมไม่คน
ก็มาจากคนตัด
ไม่รู้ คนบ้านเนี่ย เป็นเรื่องสนุก อันนี้ แบบนี้
ต่อที่นี่เนาะ
ไปก็ไปต่อไปต่อ
สวัสดีครับพี่น้องทั้งช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ที่เคารพรักฮักแพงทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปไปตั้งเครื่องเสียงพี่น้องนะครับ เพิ่นเป็นบ้านงาน ทำบุญเฮียนนะครับแล้วก็เป็นงานบวงสรวงพร้อมนะครับ มื้อนี้ก็นำชุด 2x4 นะครับเบส2ใบ นะครับกลาง2ใบแต่ว่าหาง4ดอกนะครับมื้อนี้ นะครับขึ้นนั่งลานเด้อนะครับมื้อนี้ สำหรับเครื่องปรุงคุ้มกำลังนะครับก็อยู่หน้ารถพี่ละนะครับบ่ได้เอาฮ้อนไปนำนะครับมื้อนี้เอาเบียดไปแค่2ใบนะครับ ก็เหลืออยู่ในบ้าน4ใบนะครับพี่ นะครับเป็นผีกระแทกหลังนะครับ4ใบ นะครับเหลืออยู่นี่ แล้วก็พร้อมฮ้อนนะครับ ฮ้อนก็3ตัวนะครับแต่ว่าตัวนึงบ่มีตูดนะครับ นี่นะครับ เหลืออยู่2ใบนะครับ แต่ว่าเสียงกลางหลายปวดพี่น้องนะครับ กองอีหลีอยู่ หางบ่มีดอกจักอัน <laughs> <laughs> อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับไว้ตะแห่ตัวนี้ นะครับก็เหลือไว้เนาะนะครับนั่งร้านก็เหลือไว้ชุดหนึ่งนะครับ นั่งร้านก็เหลือชุดหนึ่ง เบียดเหลือ4ใบนะครับเอาไว้บ้าน ไปบ้านงานก็ เอาไป2ใบนะครับพี่ละ ครับเอากระสันเท่ากับตัดกันไปที่บ้านงานเลยนะครับ ครับก็มาถึงบ้านงานแล้วพี่น้องไปเลย ครับ มองตั้งก็ ขับแคบในจักหน่อยนะครับ โอ้ยชั้นสองยันต่ำหลังคาอยู่เด้อพี่น้อง แนวทางเฮียนเพิ่นมันติดทางเนาะ ขึ้นนั่งร้านชั้นสองยันต่ำหลังคาอยู่นี่ นะครับ บ้านงานเพิ่น ทำบุญเฮียนนะครับแล้วก็บวงสรวงของนะครับ เพิ่นน่าจะเป็นสำนักบ่นะครับ สำนักดูดวงไปสละนะครับ นี่ก็ที่ขึ้นนี้ละพี่น้องนะครับข้างทางก็ มาหอดนะครับหมางปลาออก หมางงาไม้ออกพี่น้องนี่หมางงาบักเขียบกับต้น เนี่ยต้นดอกไม้เนี่ยครับหมางออก <laughs> มาหอดสั่งหมางอย่างเดียวเลยปาดว่าเป็นเจ้าของเฮียน <laughs> โอ้ยแต่อยากหัวไหลพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จับระดับน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับแล้วแต่สิขึ้นตู้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องนะครับขึ้นตู้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนตั้งตู้แล้วนะครับ ตั้งตู้แล้วนะครับ แต่ว่าหัง ตามความคิดเลยพี่น้อง <laughs> นั่งร้านชั้นสองต่ำหลังคา นะครับเห็นบ่นี่ นี่ตัวนี้นะครับ ต่ำหลังคาเพิ่นมัน ต่ำไส้ค่าเพิ่นพอดี ไอ้ ตะเขียบก็ใส่บ่ได้นี่ครับตัวนี้ก็ใส่บ่ได้ตัวเขียบตัวนี้ ฝาตัวนี้ก็งับลงบ่ได้มือลิงทางนี้ <laughs> เอาตามสภาพแล้วพี่น้อง <laughs> สองชั้นบ่เป็นหยังนะครับสองชั้น ถ้าว่าคันขึ้นสามชั้นก็สิมีปัญหาแน่นะครับ ไฟก็อยู่ใกล้เลยครับนี่มันไฟเพิ่น คันเอาก็อยู่นี่ บ่ใส่คันเอาก็ใส่เบรกเกอร์อยู่นำกันนี่อยู่นี่ ตั้งกันแออัดในจักหน่อย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยัง นะครับก็นี่แหละครับเสียงกลางสองตู้นะครับ 4ดอกนะครับแหลมสอง ทั้งเบียด ผีสองใบนะครับ
ออนไลน์เลยเดี๋ยวยังเสียงก็ได้
<laughs> มื้อนั้นอยู่งานวัดบันเลิศพอดี หมองตั้งเครื่องกับที่ตั้งใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องนะครับนี่ บ่ได้โต๊ะเจ้าของมาเอาโต๊ะ ของหมู่บ้าน คือสิแข็งอยู่ดอกเนาะ นี่เครื่องดึงไฟพี่น้องครับ30 แอมป์ นะครับ พยายามนีออนไลน์ นี่นะครับมองสีดึงต่อลงมาขยันเนี่ยเอาจากตัวคันเอานี่แหละนะครับนี่ ตัวคันเอานี่แหละลวด นะครับเดี๋ยวช่วง ลองเสียงนะครับเดี๋ยวหยิบทายเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัน ของยากก็ล่องไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่า มันเอาโทรศัพท์เปิดพี่น้องนะครับก็เลยบ่ได้อัด ให้พี่น้องเบิ่งนะครับตอนทดสอบเสียงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวสิ อัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า พีเสีย2ใบนะครับติดดังดีหรือบ่เนาะนะครับ สำหรับเครื่องเล่นนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นะครับหลายๆท่านอาจจะบ่ทันได้เคยเห็นนะครับ สำหรับมิกนะครับผมใส่ของ Soundbase นะครับ MGP 6X นะครับเป็น มิก6 Channel นะครับ1 Effect 2 กรุ๊ปนะครับนี่นะครับนี่2กรุ๊ปนะครับ ไว้ตะดันซอยนะครับถ้าเสียงไม่ หรือว่าเสียงที่เฮาต่อจากเครื่องเล่นอีหยังละนะครับที่มันเสียงเบาเกินไปนะครับเฮาก็ใส่กรุ๊ปตัวนี้ซอยนะครับ กดตัวนี้ซอยนะครับ ซ้ายขวา ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เครื่องปรุงคุมกำลังนะครับก็ นี่ละนะครับตัวเก่านะครับพี่น้องกันเคยเบิ่งมาก่อนแล้วนะครับก็ สิจำได้นะครับแต่ว่าพี่น้องท่านบ่เคยเบิ่งก็ แต่เพิ่นฮู้จักเนาะนะครับก็ใส่เป็นของ Pro Eurotech นะครับซึ่งEQ ทั้งคอร์ดนะครับเป็นของ Pro Eurotech นะครับเป็น EQ สไลด์สั้นนะครับตัวนี้เป็นสไลด์สั้นนะครับคอร์ดเป็นคอร์ด3ทางนะครับแต่ว่าเล่น2ทางนะครับ สำหรับไม้ลอยนะครับก็เป็นของ Pro พัดนะครับ KM 525นะครับ สามารถปรับจูนขึ้นได้นะครับสำหรับไม้ลอยตัวนี้เนาะ นะครับต่อลงมานะครับก็เป็นปลั๊กไฟนะครับเป็นของไมโครเทค นะครับปลั๊กไฟไมโครเทคนะครับของ SQ 802นะครับ พี่น้องเมืองไฟนะครับ หากระดิ่งได้ นิดเดียวนะครับคุณไฟผมพี่น้องเหลือๆนะครับเหลือๆเลย นะครับกันหมุนอีกเทื่อนึงก็คือจะ ดิ่งอยู่ใน เครื่องดึงไฟดังแท้นะครับเกิน240แท้นะครับ นี่ power ครับเบสพี่น้องนะครับเป็น M-Tech Audio นะครับ D 3006 RMS นะครับ สำหรับไฟ VU นี่พี่น้องนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ พี่น้องบัดสิว่าเอ้า Entec ไฟ VU แบบนี้ก็มีตีบัดสิว่าเนาะนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ คือตัวเก่ามันแสบตาเกินไปนะครับ ผมก็เลยใส่แบบ ขึ้นแบบ เทละหลอดนะครับเทละหลอด ใส่ครับ ปกติแล้วใส่ครับ เบสนะครับข้างละ3นะครับสำหรับ Entec ตัวนี้นะครับ เป็นผีเสื้อกระแทกหลังข้างละ3ตัวนะครับ เป็น ดอกอบอ้อมทำนะครับ 1,200 วัตต์ บัดนี้ power ครับเสียงกลางนะครับ เป็นของ Sound Base นะครับ X650 นะครับ ตัวนี้ตะกี้ตะกอนนะครับ แต่บ่ทันได้ซื้อ Entec นะครับก็ใส่ตัวนี้ละนะครับ ในการขับเบสนะครับ ข้างละ2นะครับสำหรับ Sound Base นะครับใส่ครับข้างละ2ตะกี้เนาะ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ ได้ power ที่กำลัง วัตต์ที่สูงกว่านะครับ ก็เลยใส่ตัว Entec แทนนะครับ ในการขับเบส ตัว Sound Base ก็เลยมาขับเป็นเสียงกลางนะครับ ตัวนี้เป็น class H นะครับ ตัวเทิงเป็น class D นะครับขับเบส class D ขับเสียงกลาง class H นะครับถือว่าเสียงใสเลยทีเดียวได้พี่น้องนะครับ เสียงใสกิ๊กเลยนะครับ ของ Sound Base ไปขับเสียงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ 2,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ตัวนี้ 3,000 วัตต์นะครับที่ 4 โอห์มนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องปรุงคุ้มกำลัง นะครับเครื่องตัวหม้อดึงไฟก็นี่แหละนะครับ สยามนีออนไลท์ 30 แอมป์นะครับ 6,000 VA ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับตู้ลำโพง นะครับ เบส2ใบ กลาง2ใบ แต่ว่าหาง4ดอกนะครับ หมอกตั้งกันแง่เฮี้ยนได้จักหน่อย <laughs> อันนี้แล้วนะครับบรรยากาศนะครับ การมาตั้งเครื่องในมือนี้เนาะนะครับ ก็เป็นชุด2x4นะครับ ก็เอามานะครับ ในอักษรการใช้งานเพิ่นนะครับ ทาง เฮ็ดบุญเฮือนเนาะนะครับ ทาง บ้านใกล้เคียงนี่แหละนะครับ ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจังมาพอกันใหม่ คลิปนี้อยู่ดีสำบายพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีครับ